นะครับ พร้อมไหมฮะเพราะวันนี้มีหลายท่านนะครับที่จะมาขึ้นเวทีนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่ติ๊กมารีรัตน์แก้วกาครับ
เขาเขาให้มาโชว์ตัวก่อน <laughs> ก็มันกระดกไม่อยู่ มันไม่พอดีปักได้แล้วค่ะ เอ่อ กลับไปก็ไปบาดเจ็บเพิ่ม <laughs> คือจะได้ยินคำพูดเสมอเนาะว่าคนเราเนี่ยเวลาที่ไม่สบายอะไรก็ตาม จะไม่เป็นอะไรหนักหนาสาหัส ถ้าไม่ใช่กำลังจะหาย หรือหายแล้วพอเรารู้ตัวว่าเราหายใช่ไหมมาคราวก่อนเห็นไหมคะเหมือนกับแบบโอ้โหสง่าผ่าเผยมากเดินลงแบบสบายๆพอไปถึงปั๊บก็มันมีกำแพงอยู่แบบเนี้ยข้าม เราก็นึกว่าเราหายแล้วนะคะก็เดินเอ่อเวลาเดินลงอย่างเงี้ยหลักเราจะต้องเอาขาข้างที่บาดเจ็บเนี่ยลงก่อน แล้วก็เอาขาที่ไม่เป็นไรเนี่ยลงทีหลังแต่ถ้าขึ้นเราจะต้องเอาขาที่ไม่เจ็บขึ้นก่อนแล้วไอ้ที่เจ็บตามหลังก็ลืมค่ะ <laughs> ลืมตัวนึกว่าตัวเองสบายดีแล้วนะคะก็ปรากฏว่าผิดท่าผิดท่าก็แอ้งแม้งเลยแล้วก็ขยับขาไม่ได้นะคะเมื่อกี้ก็ปรึกษาหมอเขียวแล้วได้แนวทางในการดูแลน่องขาพับน่องเนี่ยนะคะไปอีกพอสมควรค่ะก็ขอบพระคุณหมอเขียวด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกๆคนนานๆมาทีเนาะแต่ก็จะพยายามมาให้มากขึ้นนะคะก็ดีใจที่อุ่นหนาฝาคั่งกันพอสมควรกำลังใจเรามาจากทุกที่ทุกทิศทุกทางตอนนี้นะคะเริ่มมากขึ้นมากขึ้นเพราะวิบากกรรมของคนที่มาจากแดนไกลกำลังจะส่งผลต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะพี่น้องดิฉันเองอยากพูดอย่างนี้เนาะวันที่เรากำลังเจ็บอยู่น่ะเจ็บมากด้วยนะวันนั้นน่ะเป็นวันที่อุ้งอิงเธอลุกขึ้นมายืนช็อตช็อตช็อตยืนแบบโอ้โหในใจนึกเลยนะวรรคตอนยังอ่านไม่ถูกอะเนาะแล้วอ่านตามสคริปต์ไอ้คนเขียนสคริปต์เนี่ยสงสัยจะเป็น spy อยู่ในนั้นแน่ๆเลยพี่น้อง เขียนไปอ่านไปพูดไป ยิ่งพูดยิ่งเข้าเนื้อ ยิ่งพูดยิ่งแสดงว่า คุณน่ะ เอ็น จี โอ พอๆกับอาคุณเลย ตอนแรกเราอะนึกว่าเนาะนึกว่าเออ มันก็ดูเข้าท่าดีนะฉาดฉานดีนะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ฉาดฉานพอสมควรที่ไหนได้ ดอกแรกเจอไปแล้วดอกสองหนักกว่าเดิมวันนี้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยพี่น้องนะ ทำในหัวทำในฐานะหัวหน้าพรรค แต่ ขายหน้าพรรคทั่วโลกเลยค่ะพี่น้อง พูดออกมาแต่ละคำ ความเป็นอิสระของธนาคารแห่งประเทศไทย ดูสิ แล้วผู้ว่าตอบยังไงคะ ผู้ว่าไม่มีการตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นค่ะพี่น้อง แต่คำกล่าวของ ผู้ว่าทบท พร้อมกลืน เสียงสะอื้นลงไปก็คือ ความกดดันเนี่ย อาจจะมีหรือไม่มี แต่ผมผู้ว่าทบท มาแล้วก็ไป รัฐบาลมาแล้วก็ไปแต่ทบทต้องยังอยู่ค่ะพี่น้อง เหมือนกับเรา save กระบวนการยุติธรรม เรา save ทบทด้วยกันค่ะพี่น้องวันนี้นะคะ ใครที่ ทำอะไรได้ทำเลยนะคะทำเลยสำหรับการ save ทบทของพวกเราบอกกันได้บอกนะคะดีใจมากๆสำหรับดิฉันนะ เพื่อนดิฉันเพื่อนที่เรียน ที่สกลนคร เรียนประถมเรียนมัธยม เราจะมีกลุ่มเราบางกลุ่มมีเก้าสิบห้าคนบางกลุ่มมีสามสิบกว่าคนบางกลุ่มมีร้อยกว่าคนนะคะอันนี้คือเพื่อนที่สกลนครเลยระดับมัธยมบ้างประถมบ้างอยู่ด้วยกันเรายังเป็นสายใยแน่นเหนียวศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งของสกลนคร เราไม่เคย ท่าทีทางการเมือง ไม่เคยสอดคล้องกันเลยค่ะพี่น้อง คนนี้คิดอย่างนี้ สมมุติคนคิดแบบดิฉันใช่ไหมเราก็จะสงวนความเห็นเพราะเรากลัวว่าเพื่อนๆที่เห็นต่าง จะไม่เหลือความเป็นเพื่อนซึ่งกันและกันเราก็จะแยบนิดแยบหน่อยไปเรื่อยๆ แต่ท่านเชื่อไหม งานนี้ของอุ๊งอิ๊งเอ่ยชื่อแบบนี้เลย แพทองธารชินวัตรตกม้าตายทันทีเลยค่ะพี่น้อง นับจากวันที่สามพฤษภาคมจนถึงวันนี้ เพื่อนดิฉันที่เคยแดงแจ๋เลย พอโพสต์เรื่องโอ้โหรักรักทักษิณมากว่างั้นเถอะ แต่งานนี้นะคะ พวกเรามาช่วยกันเซฟทปทค่ะพี่น้อง ทุกวันทุกวัน จะมีรูปจะมีคำจะมีคลิป แม้แต่คลิปเอ่อ คลิปใครล่ะคือมีคลิปต่างๆนานาออกมาทุกวันทุกวันแล้วหลากหลายคนด้วยไม่ใช่เพื่อนคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นเพื่อนที่แดงแจ๋แต่เป็นแดงคนละแบบแต่ละคนนะคะออกมาแบบโอ้โห บอกได้เลยว่า ไม่เคยภูมิใจเพื่อนขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะพี่น้องนะคะเราก็เลยเออเว้ย ถึงตอนวิกฤตของบ้านเมืองจริงๆนะ เราอย่าไปนึกว่าใครเขา เฉยนะเขาไม่เฉยหรอก ถึงที่สุดอะ เขาก็ลุกขึ้นมาแสดงตัวตนเขาเองค่ะ แล้วเพื่อนแต่ละคน ที่ไม่ได้ส่งนะ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง ฉันเอาด้วยว่ะฉันให้กำลังใจผู้ว่าด้วยว่ะอะไรประมาณนี้นะคะผมด้วยนะนับผมเข้าไปด้วย แบบนี้น่ะพี่น้อง เราจะไม่ภูมิใจได้อย่างไรว่าคนไทยไม่เสียชาติเกิดค่ะพี่น้องยกเว้นไอ้ตระกูลนั้นตระกูลเดียว วันนี้เนี่ยนะคะ พี่ปุ๊ชวนบอกว่าวันนี้พี่จะไปขึ้นเวทีนะดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะมีคิวไม่มีคิวไม่รู้แหละเนาะก็พี่ปุ๊ไปไว้ก่อน ก็ก็เดินเดินคือ พี่เขาก็ห่วงเราเนาะ วันนั้นเขาก็รู้สึกผิดเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไปส่งถึงบ้านบอกไม่ใช่หรอกพี่ หนูอะเป็นที่บ้านหนูเอง <laughs> ไม่ได้เป็นระหว่างทางนะคะไอ้ที่เป็นเนี่ยเป็นในบ้านนะคะสะดุดในบ้านตัวเองไม่ได้สะดุดด้วย ก้าวผิดแบบที่ว่าเนี่ยแหละนะคะใช้ขาผิดผิดข้างเท่านั้นเองแต่มันก่อให้เกิดการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะคะก็ไม่เป็นไรอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดามาก ทีนี้ ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยตั้งใจเลยว่า เออคนอื่นคงพูดไปเยอะแล้วล่ะเรื่องนี้เนาะแต่ ฉันขอพูดด้วยคนว่า <laughs> มันมันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันโอ้โหคนคนอะไรอ่ะไม่เคยพบไม่เคยเจอ จะบอกว่า คนเขียนให้อ่านแล้วพูดไปตามอ่านน่ะแสดงว่าสมองคุณไม่มีเลยหรือไง นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะบอกเนาะพลาดจังๆ พลาดครั้งที่หนึ่งแล้วไม่เป็นไรดีนะ ไม่ออกมาบอกอีกคนว่าขอชิมข้าวสิบปีด้วย ก็ พี่อาก็สั่งนักสั่งหนา น้องรักเขานะคะคนนั้นน่ะ สั่งนักสั่งหนาว่า เวลาขึ้นเวที นะคะ ถ้า เพื่อน ที่เคยร่วมอุดมการณ์กันมาก่อน พูดอะไรที่ขัดใจเรา ให้ตรองก่อนที่จะ พูดถึงเพื่อนบนเวที แต่วันนี้ พี่อาไม่อยู่แล้วขออนุญาต พูดถึงน้องรักของพี่อาคนนี้นะคะ ตอนที่พี่อาไม่สบายเขาก็จะโทรมาหาอยู่เรื่อยๆเขาขึ้นเป็นรัฐมนตรีดิฉันไม่ได้ไปหาเขานะแต่เรามีคนที่เคยเป็นสวกลุ่มเดียวกับเราแก๊งเดียวกับเราแก๊งคุณมนูญกฤตแก๊งพวกนี้แหละนะคะอาจารย์เจิมศักดิ์คุณหญิงชดช้อยคุณหมอมารินีสุขเวชวรกิจแก๊งเดียวกันว่างั้นเถอะ ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สวแก๊งเราเป็นหลัก ก็เลย ยกหู บอกว่าแสดงความยินดีด้วย เขาบอกว่าพี่ๆมากินข้าวกับผมหน่อย วันนั้นวันนั้นผมจะจัดข้าวเที่ยงไว้ เราก็ไปนะคะ ไปกับเขาด้วยก็คือเกือบยี่สิบคน รัฐมนตรีพาณิชย์ ได้ยินว่ามีอดีตสวมากินข้าวเที่ยงกับรัฐมนตรีช่วย คงกลัวว่าจะน้อยหน้า เขาก็ลงมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ลงมาจากชั้นตัวเองแล้วก็มาทักทายพวกเราในห้อง ตอนที่ทักทายเขาก็ปรีมาหาดิฉันก่อนเลยเพราะว่าเขาก็เป็นน้องรักพี่อา เขาก็บอกว่าพี่ครับ ที่ผมไม่ได้ไป งานพี่อาเพราะว่าผมผ่าตัดเปลี่ยนไต เราก็บอกว่า ไม่เป็นไรค่ะนะเขาก็บอกเรียกเลขาเข้ามาเลยยังเล่าให้พี่ปุ๊ฟัง ถ้าพี่ติ๊กจะเอาอะไร ต้องการอะไร ให้จัดให้ทุกอย่าง วันนี้ ท่านรัฐมนตรีให้เกียรติอยู่นะคะ สิ่งที่อยากได้ก็คือ อย่ารักนายจนยอมตายเพราะนาย ขอแค่นี้ได้ไหมอ้วน รู้ว่าพูดไป ก็เท่านั้นแหละ เพราะความล้ำลึกเขา กับคุณทักษิณชินวัตร และครอบครัวนี้ ตั้งแต่เขาออกจาก เอ็น จี โอ ที่จุฬา เขาก็ ไปอยู่ที่นี่ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งพรรคไทยรักไทย แล้วเป็นเหมือนกับ เจเนอรัลเบมาตลอดจนกระทั่งวันนี้เป็นติงแตงอันดับหนึ่งของทักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมานชินวัตรค่ะ ทั้งคู่นะคะไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งแน่นอน เพราะฉะนั้นมันจะพูดจบไหมเนี่ยเหมือนกับกลิ่นทุเรียนโชยมาเลยเนี่ย <laughs> มีแน่ๆเลยกลิ่นทุเรียนโชยมาจริงเลยนะก็ไม่ว่ากันเอาละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย พูดไปก็รู้ว่าไม่มีประโยชน์หรอกนะคะแต่อยากจะบอกว่า สิ่งที่แสดงคนที่จับผิดก็มีเนาะแต่ดิฉันไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกไม่ได้ถึงขนาดจะไปดูว่าอ๋อ ละครที่แสดงออกไปนั้นน่ะ กินเฉพาะกับข้าวยังอยู่ในจาน ไม่ได้จับผิดขนาดนั้นดิฉันแต่ดิฉันก็โอ้โหคนคนจับนี่มันก็จับจริงๆเนาะก็เห็นจริงๆก็โชยเราเห็นจริงๆแต่เราก็ไม่รู้เนาะว่า เอ ไอ หรือเปล่าที่จะช่วยให้ทำให้เป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่า เออ อยากจะบอกยังไงดีล่ะ ใครก็ตามคือดิฉันเนี่ยอยากจะบอกอย่างนี้ ข้าวเก่าสิบปี สำหรับดิฉันนะดิฉันจบเกษตรมานะคะ จบปฐพีศาสตร์มาจบเกษตรมาปริญญาตรี ปริญญาโทจบบริหารรัฐกิจ แต่อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ ข้าวสิบปี ถ้าเก็บในยุ้งฉางของชาวนา ยุ้งฉางแต่โบราณ สามารถเอาออกมากินได้ค่ะพี่น้อง การสีก็ต่างกัน แต่ข้าวเก่าเก็บ อยู่ในโกดังของคนที่ประมูลได้ และจงใจให้มีข้าวเหลืออยู่แบบนี้เพราะ เอา ที่ประมูลได้แล้วยังเก็บเอาไว้เนี่ยพอได้ค่าเช่าโกดังค่ะท่าน สิบปีที่ผ่านมายังได้ค่าค่าเช่าโกดังอยู่อะ ข้าวแบบนี้เราเห็นแค่กระสอบอะ แหมดิฉันก็ สมมุตินะ ถ้าเขาเปลี่ยนกระสอบก่อน โดยที่ไม่มีร่องรอยกระสอบ ที่เลวร้ายขนาดเราเห็นแบบมันเหมือนกับมันมีเชื้อราอยู่มี เขาเรียกอะไรมอดเนาะ มีมอดมีอะไรอยู่เนี่ยเราก็อาจจะยอมยอมคิดว่าเออมันจะกินได้นะ มันจะไม่มีเชื้ออัลฟาท็อกซินอยู่นะ แต่ ไม่ไหวจริงๆค่ะท่าน กระสอบที่ออกมาน่ะ คนทั่วไปกับสีข้าวอะใช่ไหมคะ สีข้าวที่มันเหลืองขนาดนั้นน่ะ แล้วยังกล้าเอาไปซาวน้ำสิบห้าครั้ง แล้วบอกว่ากินได้เอาสมองส่วนไหนคิดวะ คิดไม่ออกจริงๆนะคะคิดไม่ออกจริงๆก็ แบบนี้แหละเนาะ แบบแบบนี้แหละ ไปละยังค่ะยังห้านาทียังพูดได้อีกพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่สองเรื่องวันนี้เนาะเอาเรื่องข้าวเนี่ยดิฉันก็ว่ามันมันอุบาทชาติชั่วจริงๆค่ะ ยังมี รัฐมนตรีกลาโหม ซึ่งเป็นพลเรือน แหมแต่ก่อนเราก็เท่ๆเนาะ ดิฉันก็บอกเออดีเหมือนกันแฮะ รัฐมนตรีกลาโหมเป็นพลเรือน นั่งกินข้าวต้มข้างทาง เลี้ยงทหารเนาะ กินข้าวต้มข้างทาง แต่พอบอกว่า ทหารพร้อมกินข้าวสิบปีเนี่ยทนไม่ได้ค่ะพี่น้อง บ้าไปตามๆกันแล้ว แล้วใครอีกอะ จะเอาไปให้นักโทษในคุกกินอีกโถ เขากินข้าวแดงน่ะนะข้าวแดงมันมีคุณค่านะ แต่ไอ้กินข้าวเหลืองอันนี้น่ะอย่าเลยอย่าทำบาปไปมากกว่านี้เลยนะคะ อยากทำบุญจริงๆ ก็ขอให้ เอาไปหุงให้กับคณะรัฐมนตรีกินทุกวันอังคารที่มีประชุม ได้ทำบุญแน่นอน เพราะใครคนใดคนหนึ่งเป็นมะเร็งตาย บ้านเมืองก็สูงขึ้น สีจิ้นผิงหรือไงไม่รู้อะหรือใครไม่รู้บอกว่า ถ้าจะทำทำให้นักการเมืองไม่โกงได้อะ ก็คือเขาตายแล้ว นะก็เอาเป็นมะเร็งตายก็แล้วกันเอาไม่ต้องอย่างอื่นหรอกเนาะ <coughs> มีอดีต อดีต ข้าราชการ ของ วุฒิสภาคนหนึ่ง เขียนลง เฟซบุ๊ก ด้วยนะ ถ้าผมเป็นเลขาธิการ วุฒิสภาหรือเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ผมจะสั่งข้าวสิบปีไปหุงให้กับสสและสวกิน <laughs> ดิฉันก็เลยแย่ๆบอกว่า เอาเฉพาะสสสวที่ไม่ดีนะมันยังมีคนดีๆแบบพี่แบบพี่ปุ๊อยู่นะอะไรเงี้ย เราเราก็หยอกเข้าไปนะคะก็น้องๆที่รักๆกันอยู่นี่แหละเห็นไหมคะ แค่เรื่องนี้เนี่ย ยังทำให้มีประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์อันนี้เพื่อนดิฉันนะเพื่อนดิฉันทั้งกลุ่มเลยตอนนี้นะคะในสกลนครเนี่ยไอ้เรื่องข้าวนี่ก็เป็นประเด็นอีกค่ะ เขียนมาได้ทุกวันเดี๋ยวไอ้อะไรนะ อะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับข้าวกับอุ้งอิงเนี่ยเป็นประเด็นที่ไม่มีใครท้วงใครเลยแต่ก่อนนะถ้ามีใครแยบเรื่องเหล่านี้นะ การเมืองเราถอยๆก็ได้นะ เดี๋ยวนี้เหรอมีแต่ยุกับยุนะคะ <laughs> ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ส่วนรัฐมนตรี ที่เพิ่งลาออกอีกเนาะเห็นไหม รัฐบาลนี้มันจะรอดไหมเนี่ยเศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งใช่ไหมคะเขาเรียก <laughs> เขาไม่ได้เรียกเศรษฐาสองนะแต่เขาเรียกหนึ่งทับหนึ่ง รัฐมนตรี ต่างประเทศลาออกไปละ รัฐมนตรีช่วยคลังลาออกอีกค่ะแล้วคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ตระกูลก็ก็เป็นตระกูลที่ดีพอสมควรทีเดียวนะคะสำหรับคนนี้ แต่อาจจะด้วยเหตุผลว่าการแบ่งงานไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่ให้ดูโรงงานยาสูบอะท่าน แล้วไอ้ยาสูบเนี่ยมันก็แบบปิดโรงงานไปแล้วเนาะเขาก็คงคิดไม่ออกว่าอ๋อจะให้มากินภาษีสัมปทานมิตรยาสูบหรือไงนะคะก็เป็นประเด็นที่ที่ตามมาแต่ก็ทำให้เห็นแผลร่องรอยแผลของนะคะ ของรัฐบาลนี้ว่าไม่น่าจะอยู่ยาวนานสักเท่าไหร่ค่ะพี่น้อง สุดท้าย ฝากเรื่องของ การเลือกตั้งสววันนี้ประกาศรับสมัครเรียบร้อยไปแล้วนะคะในในแต่ละจุด หลายๆคนเนาะพวกเราก็ไปสมัครรับเลือกตั้งทั้งเป็นผู้ไปเลือกและผู้ที่ประสงค์จะให้เพื่อนๆเลือกด้วยแต่ว่าเราน่าจะพูดชื่อเขาเดี๋ยวจะหมิ่นเหม่เนาะก็เอาเป็นว่าหลายๆคนก็เป็นคนที่ดีมีคุณภาพนะคะแต่จะผ่านด่านได้หรือไม่ก็ขอให้เอาใจช่วยคนเหล่านั้นติดตาม เอาเบาะแสที่เป็นเรื่องของการทุจริตเป็นเรื่องของการทำไม่ถูกต้องต่อกระบวนการนี้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะมาบอกกันมาเขียนบอกกัน โน้ตมาบอกก็ได้นะคะดิฉันจะได้เอามาชำแหละต่อค่ะก็ขอบพระคุณสำหรับทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ ค่อยๆแน่นอนไม่บังอาจแล้วค่ะ